เราต่อสายไปที่อิหร่าน
ค่ะ
คุยกันสดๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนไปดูนะฮะมี Facebook ของดร.เลอพงษ์ ซายิดเดี๋ยวภาพขึ้นมาดูนะครับ ท่านได้โพสต์ภาพสำคัญนะครับ ข้อความนี่บอกว่า หลังจากท่านไซยิดสุไลมานซูฮูไซนีผู้นำชีอะห์ประเทศไทย และประธานรัฐสภาได้มอบหมายให้ผมเข้าไปพูดคุยและเจรจาเบื้องต้นกับสำนักงานฮามาสประจำกรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน เรื่องแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันนะ ผมได้มีโอกาสพูดคุยและเจรจากับ ดร.คอลิด กุดดูมีหัวหน้าสำนักงานฮามาสประจำกรุงเตหะราน ซึ่งสนิทกันพอสมควร การเจรจาคืบหน้าไปในทางที่ดีเป็นอย่างมาก หวังว่าปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีในเร็ววันนี้ครับ นี่ฮะ ฉะนั้นคุยกันเลยนะครับกับดร.เลอพงษ์ ซายิด ผู้ซึ่งได้พบกับสำนักงานหัวหน้าสำนักงานฮามาสกรุงเตหะรานที่อิหร่านอยู่ในสายแล้วนะครับ จากอิหร่านนะครับ สวัสดีอาจารย์เลอพงษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณเสถียรคุณสุชาดาแล้วก็
สวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะ
อาจารย์มาโนชอารีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ คนไทยอยากรู้มากครับอาจารย์ ความเคลื่อนไหวที่อิหร่าน อาจารย์ได้ไปพบกับหัวหน้าสำนักงานฮามาสมันเริ่มต้นยังไงฮะกระบวนการนี้อาจารย์ฮะ
คือจริงๆแล้วผมก็เฝ้าระวังติดตามนะครับสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับที่อยู่ที่อิหร่านเนี่ยและพยายามจะหาช่องทางในการช่วยเหลือแรงงานไทยนะครับตามความสามารถและ
ครับ
connection หรือ personal contact ที่มีอยู่กับทางขบวนการต่างๆที่มีในอิหร่านทั้งขบวนการฮามาสก็ดีหรือขบวนการอิสลามิกจิฮาดก็ดีนะครับและหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเบื้องต้นเมื่อครั้งก่อนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผมก็ได้เรียนชี้แจงและก็แจ้งความคืบหน้าไปยังท่านผู้นำชีอะห์แห่งประเทศไทยคือซิสุไลมานฮุไซนีนะครับก็ได้นำเสนอไปว่าเราพอจะมีช่องทางในการเจรจาช่วยเหลือแรงงานไทยนะฮะที่ถูกทางฮามาสจับกุมไปท่านก็เลยไปเข้าพบกับอาจารย์วันนอร์นะฮะ
ครับ ครับ
ประธานรัฐสภาและมีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการให้ผมไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมก็ไปเจรจาเมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะครับก็ได้ความคืบหน้าไปค่อนข้างที่จะดีแต่ว่ารายละเอียดนั้นก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดเผยได้ในทั้งหมดนะฮะแต่ขณะนี้เองนะคือสถานการณ์เนี่ยผมมองว่าการช่วยเหลือคนไทยแรงงานไทยที่ถูกจับกุมไปนั่นนะครับมีแนวโน้มที่ดีและคิดว่าจะมีทางออกนะครับในเร็ววันนี้
ครับ คือเอาฮะเรื่องเงื่อนไขเจรจาก็มันอาจจะเป็นความลับนะ แต่เอาเท่าที่เราพอพูดได้คือตอนนี้คนไทยที่ถูกจับไปยังปลอดภัยดีนะ อันนี้อัปเดตกันได้เลยนะ
ครับ อัปเดตได้เลยครับทางฮามาสที่ผมคุยเนี่ยคือทางท่านคอลิดกุดูมีนะฮะก็คือรู้จักกันมานานแล้วเพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งใน
ครับ
ผู้ร่วมต่อสู้กับกระบวนการปาเลสไตน์ในประเทศไทยนะฮะอาจจะมีการจัดกิจกรรมเดินขบวนบ้างมีการปราศัยมีการจัดสัมมนาบ้างตามกรอบและกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไทยที่อนุญาตนะครับหลังจากนั้นก็คือส่วนมากนักเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องปาเลสไตน์นี่เขาจะรู้จักกันทั่วโลกนะฮะแต่เราไม่ใช่เป็นกองกำลังติดอาวุธเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้จะอยู่ที่ตะวันออกกลางเพียงเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันผมก็ถามถึงความปลอดภัยนะฮะของ ชาวไทยเขายืนยันว่าเขาดูแลอย่างดีก่อนที่ข่าวจะออกมาจากโฆษกของฮามาสอีกนะฮะที่เขาได้แจ้งผมมาว่าเ
อ่า
ค่ะ
ขาดูแลแรงงานไทยอย่างดีและก็แรงงานชาติอื่นๆที่เขาจับกุมไปด้วยนะฮะในฐานะไวฟ์หรือซิยาฟะห์หรือเขามาเป็นแขกของเราเลยนะฮะ
อ๋อ
อืม
ดูแลอย่างดีทุกคนปลอดภัยแต่มีบางพื้นที่เท่านั้นที่เขาแจ้งว่าหลังจากที่อิสราเอลได้ ถล่มไปทุกจุดของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นค่ายผู้ลี้ภัยก็ดีหรือศูนย์อพยพหรือศูนย์ที่พักพิงเนี่ยทำให้แรงงานบางส่วนของบางชาตินั้นต้องเสียชีวิตไปด้วยและเขาก็ปล่อยคลิปนะฮะชาวยิวที่ถูกจับไปนะเขาก็ดูแลอย่างนี้มีคลิปออกมาแล้วก็บางภาพหรือบางข่าวที่นำเสนอออกไปหญิงที่มากับเด็กทารกเขาก็ปล่อยไปนะฮะเขาบอกว่าเราจับตัวพวกเขาเหล่านั้นมาเพื่อเป็นข้อต่อรองทางด้านการเมืองกับอิสราเอลบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยน
อืม อ่า
ชาวฮามาสหรือชาวปาเลสไตน์ที่ถูกควบคุมในแผ่นดินของอิสราเอลก็ตามนะฮะส่วนความปลอดภัยเขายืนยันอย่างมากแล้วฮะเพราะว่าเขาก็ยกเหตุผลหลักฐานทางศาสนาอิสลามว่าเราไม่อนุญาตนะฮะให้ประสงค์ร้ายหรือทำร้ายนะครับ
อืม
คนที่เขาจับมาเขาจะใช้คำพูดว่าผมจะไม่เรียกว่าตัวประกันเหมือนที่มีการโปรปากันดากันผมจะ
อืม ครับ
ค่ะ
เรียกว่าเขาเป็นเชลยศึกดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่าตัวประกันเด็ดขาดเลยเขาไม่พอใจถ้าเรียกว่าตัวประกันเนี่ย
อ๋อ เอ้ยมันต่างกันยังไงฮะอาจารย์ มันต่างมันความหมาย
เขาจะเรียกว่าเชลยศึกดังนั้นเนี่ยเมื่อจับมาในฐานะของเชลยศึกเนี่ยก็จะมีกรอบกฎหมายตามนิติศาสตร์อิสลามที่ให้ดูแลนะครับกับ
อ่า
เชลยศึกที่เขาจับมาแต่ก็มีเสียงสะท้อนนะฮะที่ผมอยากจะเปิดในรายการนี้เป็นรายการแรกเลยก็ได้นะครับก็มีเสียงสะท้อนจาก
ค่ะ
ขบวนการฮามาสเหมือนกันเพราะว่าขบวนการอิสลามต่างๆซึ่งเขาจะเรียกว่าเจบฮะตุลมุกอเวมะหรือแปลว่าขบวนการต่อสู้นะฮะในปาเลสไตน์ขบวนการเหล่านี้มีขบวนการปลีกย่อยมากมีทั้งปีกของฮามาสมีทั้งปีกของอิสลามิกจิฮาดมีขบวนการฮิสบุลลอฮ์มีอันนูจาบามีฮัชชูชาบีคือในตะวันออกกลางต่างๆเนี่ยจะมีขบวนการต่อสู้ต่างๆและเขาก็จะ monitor นะฮะ feedback และ action ของ state ต่างๆทั่วโลก
อืม
ครับ
เช่นมีบางประเทศที่ออกมาประณามบางประเทศนี่คือนิ่งไว้แล้วก็ให้เจรจาสงบศึกใช้วิธีทางการทูตเขาที่เขา
อืม
reaction มาให้ผมฟังบางอย่างก็บอกว่า เขาก็จะดูแลคนไทยแล้วก็จะปล่อยตัวคนไทยอย่างแน่นอนแต่ว่าให้อยู่ขั้นตอนการเจรจาแต่นะครับทางการไทยที่เขา action มาให้ผมฟังแล้วว่าทางการไทยก็ไม่ควรที่จะออกมาเร็วเกินในการประณามฮามาสและก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาประณามฮามาสว่าคุณยังไม่ได้รู้จักฮามาสอย่างแท้จริงว่าเขาเป็นขบวนการที่ต่อสู้มีก่อนฮามาสก็มีขบวนการต่อสู้ในแผ่นดินปาเลสไตน์จากผู้รุกราน
ครับ อ๋อ ครับ
ดังนั้นเนี่ยการออกมาประณามฮามาสนะครับในวันสองวันแรกของไทยเนี่ยเขามองว่าเป็นปฏิกิริยาที่ไม่ดีหลังจากนั้นไม่ใช่ประณามนะฮะเขาก็บอกผมเองเพราะเขามอนิเตอร์ข่าวทั่วทั้งโลกนะฮะ
ครับ
ว่าทางการตำรวจไทยสนช.ก็ออกมาบอกว่าให้เพ่งเล็ง ประชาชนชาวอิหร่านปาเลสไตน์และเลบานอนที่เข้าประเทศไทยไอ้ตรงเนี้ยที่เขาผมคิดว่าเขาจะไม่รู้แต่เขาก็รู้เขาบอกว่า
อ๋อ
ไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไม่สวยที่ทางการไทยเนี่ย จะ รีบและออกมาเหมือนกับว่าจะเลือกข้าง
อืมอืมอืม
ผมก็หากลวิธีต่างๆนะฮะในการอธิบายเพื่อให้เขาเข้าใจ
ครับ
คือต้องการจะผลักดันให้รู้ว่า สนามแห่งความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในภูมิภาคของเราแต่เนื่องจากว่าอาจจะเป็นความละหลวมของหน่วยข่าวกรองหรืออิทธิพลของที่ปรึกษาของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราหรือ
ครับ
ค่ะ
ฝ่ายการเมืองที่มีอำนาจมากกว่าเข้ามาครอบงำทำให้มีการแถลงแล้วก็ออกไปประณามเช่นนี้นะครับ
อ่า
อืม
นี่ที่เขาสะท้อนให้ผมฟังในวันแรกที่ผมไปพบนะฮะไม่ใช่ครั้งที่สอง
นี่ ครับ เพียงแต่อาจารย์ก็ได้ไม่ได้พยายามอธิบายแล้วเขาเข้าใจดีไหมฮะ
ผมก็พยายาม เขาเข้าใจดีฮะผมก็พยายามอธิบายว่ามันด้วยเหตุผลของผมนะฮะมีเทคนิคในการพูดให้เขา
ครับ อ่า
เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เราประเทศไทยเรามีเสรีภาพ
อ่า
นะฮะมีเสรีภาพในการออกมาแสดงว่ามีพี่น้องมุสลิมจำนวนมากที่เห็นอกเห็นใจนะฮะเจ็บปวดในสิ่งที่พี่น้องปาเลสไตน์ถูกกระทำโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เราเห็นเมื่อเช้านะฮะที่มัน
ค่ะ
ครับ
ถล่มเมื่อคืนนี่คือมันรุนแรงมากนะฮะที่อัลมาดานามีเนี่ยโรงพยาบาลที่ถูกถล่มคือมันเจ็บปวดมากผมก็อธิบายเขาฟังในวันนั้นนะฮะก็เขาก็เข้าใจในลำดับที่ดีเขาก็บอกว่ามีปัญหาด้วย
ครับ อืม
อื
การที่เรารู้จักกัน
ครับ
ม
นะฮะก็สามารถที่จะเจรจาได้เพราะว่าในบางเรื่องในเหตุการณ์ สงครามแบบนี้ยังไม่สามารถที่จะมาใช้กลไกทางการทูตได้อย่างเดียว
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เราเองก็ปรึกษานะครับกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักที่นี่แล้วก็ผมก็ปรึกษากับทางท่านผู้นำชีอะห์ในประเทศไทยว่าเราจะหาทางออกไงเพราะ
ค่ะ
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง
ครับ
ผมก็มีความรักต่อพี่น้องเพื่อนร่วมชาติของผมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนต่างศาสนิกเป็นคนพุทธ
ครับ
ค่ะ
ก็ตาม
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแรงงานทุกคนนะฮะเราก็เจ็บปวดเหมือนกัน
ครับเขาอืม
เราก็เลยจะหาทุกวิถีทางเนี่ยผมก็ต้องออกมา
ครับ
ให้มันเป็นข่าวว่าเรากำลังวิ่งอยู่กับฮามาสนะว่ากำลังจะหาทางออกในการช่วยเหลือ
อ่า ครับเขาได้บอกไหมว่า
แรงงานไทยแต่อีกมุมหนึ่งนะฮะประชาชนคนไทยต้องเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับ
อ่า ครับ
พี่น้องปาเลสไตน์มานาน 70 กว่าปีนะฮะในการถูกรุกรานในการถูกทิ้งระเบิดล่าสุด
ครับ ครับ
UN ก็ออกมาประณามนะฮะ UNSC ก็ออกมาคือทุกองค์กรระหว่างประเทศก็ออกมาและ
ครับ
ประเทศที่เป็นนอนมุสลิมเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศโคลัมเบียก็ขับไล่ทูตอิสราเอลออกนะฮะประเทศโคลัมเบียประกาศตัด สัมพันธ์ทางการทูตเรียบร้อยแล้วรัฐมนตรีกระทรวงกฎหมายสาธารณะของสเปนนะฮะบิราโลเนี่ยก็ออกมาประณามแล้วก็บอกว่า เนตันยาฮูนะฮะนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลจะต้องขึ้นศาลโลกคือมีหลายประเทศที่ take action ทั้งหมดที่ผมบอกนี่คือเป็นประเทศ non มุสลิมนะฮะส่วนประเทศมุสลิมนี่คือหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยความรุนแรงมันทวีคูณมากยิ่งขึ้นตอนนี้คือ
ครับ
มันประเมินค่อนข้างที่จะยากแล้วผมล่าสุดมาสัก15 นาทีก็ได้ข่าวมาว่าตอนนี้คือกระบวนการ IRGC ของอิหร่านที่อยู่ที่ซีเรียนะฮะและกองทัพซีเรียร่วมกับกองทัพฮิสบุลลอฮ์นะฮะก็มีการเคลื่อนทัพไปใกล้ที่ราบสูงโกลานแล้วตอนนี้คือวิกฤตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิน
ครับ ครับ
การควบคุมแล้วในขณะที่สหรัฐอเมริกานะฮะพยายามจะบอกว่าอิหร่านจะเข้ามายุ่ง
ค่ะ
นะฮะฮามาสคือขบวนการก่อการร้ายนะฮะอิเลบานอนหรือฮิสบุลลอฮ์จะเข้ามายุ่งแต่สหรัฐเองก็สนับสนุนความรุนแรงโดยการส่งเรือรบไปนะฮะอยู่ประจำที่
อืม ครับ ครับ
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งอาวุธไปนะฮะ
ทีนี้ ทีนี้ยังไงอาจารย์ต้อง
ซึ่งเป็นอาวุธที่
อ่า ครับทีนี้ยังไงฮะคือคนไทยก็คงต้องรอเวลาให้สถานการณ์มันสงบลงหรือเขาได้จะกำหนดกรอบเวลาไหมฮะว่าเขาจะปล่อยเมื่อไหร่
ครับ ผมตอนนี้คือที่เจรจาไปเนี่ยพยายามจะผลักดันให้การปล่อยตัวนะฮะเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
คือในส่วนของผมและก็ทีมงานไทยเนี่ยพยายามจะช่วยเหลือคนไทยให้เร็วที่สุดเลยเพราะว่าถ้าสถานการณ์มันรุนแรงมากกว่านี้เนี่ย
อืม ครับ อ่า
คือผมคิดว่าแรงงานไทยหรือ คนที่ถูกจับตัวไปนะฮะอาจจะอยู่ตามอุโมงค์ต่างๆที่เขาสร้างมาก็ได้
อ่าอ่า
นะฮะเพราะมันไม่มีที่ปลอดภัยตรงนั้นคือมันถล่มตลอด
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้เวลาให้มันเร็วที่สุดในการช่วยเหลือแรงงานไทยเนี่ยความปลอดภัยมัน จะมากกว่าตอนที่ก่อนที่สถานการณ์นั้นมันจะรุนแรงมากกว่านี้แล้วมันเกินการควบคุมของเราไปนะครับ
ค่ะอาจารย์ขาตอนนี้อาจารย์พอจะเปิดเผยข้อมูลได้ไหมคะว่าเขามีข้อเรียกร้องหรือต้องการต่อรองอะไรกับทางการไทยเราด้วยหรือเปล่าอะค่ะ
ก็ณตอนนี้ผมขอไม่เปิดก่อนละกันนะครับรอให้มีการเจรจาครั้งที่3ก่อนดี
ครับครับ
อืม
กว่าแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ผมมองว่าโอกาสเป็นไปได้ครับโอกาสเป็นไปได้นะฮะถ้าเกิดว่าทางการไทยของเรารับเงื่อนไขซึ่งก็ไม่ได้เป็นเงื่อนไขอะไรที่ลำบากมากมายแต่ต้องดูอิสราเอลด้วยว่าเขาพร้อมที่จะรับเงื่อนไขนั้นหรือเขาจะเห็นเขาชอบที่จะเสพติดความรุนแรงและสงครามในลักษณะเช่นนี้ต่อไปนะครับ
อ่า ครับครับได้ครับเดี๋ยวจะมีการเจรจาครั้งที่3นะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้มีเจรจาครั้งที่3อย่างแน่นอนแล้วก็ผมจะช่วยทุกความสามารถที่มีในการช่วยเหลือตัวประกันนะครับชาวไทยหรือเชลยศึกชาวไทยดีกว่าครับ
ครับ ครับครับได้ครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ขอบพระคุณค่
ตรงนี้ฮะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมาก
ะ
อาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย